สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นโมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คซ่อมสปอตไลท์โซล่าเซลล์ รุ่น เจ ดี นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ตัวนี้เป็นรุ่น หกสิบ วัตต์นะครับ อาการก็คือเปิดไฟไม่ติดนะครับ กดสวิตช์ on หนึ่งครั้งคือไฟแสดงสถานะการชาร์จติดอยู่นะครับ แต่ว่าหลอดไฟไม่ติดนะครับ กด auto หรือว่ากด on off ไฟก็ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คซ่อมกันเลยนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ โคมไฟรุ่นนี้ใช้บล็อกหกเหลี่ยมในการขันน็อตออกนะครับ เดี๋ยวเราไปขันน็อตออกเลยนะครับ ตอนนี้เจอสาเหตุแล้วนะครับ สายไฟหลุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายไฟเส้นไหนครับที่หลุด ตัวนี้เป็นสายไฟที่ต่อเข้าขั้วบวกของหลอด แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรีนะครับ สำหรับท่านไหนที่มีหัวแร้งและตะกั่วนะครับ สามารถทำการบัดกรีได้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ไม่มีเครื่องมือซ่อมนะครับ ท่านก็สามารถส่งกลับไปเคลมกับร้านที่ท่านซื้อได้เลยนะครับ อาการเป็นไปได้หลายแบบนะครับ แบตเตอรี่หลุด แบตเตอรี่เสีย ไฟไม่ชาร์จก็ได้นะครับ สามารถเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ ตอนนี้ผมบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับ กด on ครั้งแรก ไฟแสดงสถานะติดแล้วครับ กดครั้งที่สอง ไฟติดแล้วนะครับ กด auto ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกับแผงโซลาร์เซลล์กันดูนะครับ ถ้าผมเสียบแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปนะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์โดนแสงในตอนกลางวันนะครับ หลอดไฟจะต้องดับนะครับ นี่นะครับ หลอดไฟดับแล้ว ถ้าผมปิดแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดนะครับ หลอดไฟก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาทันที ตอนนี้เป็นโหมดปกติแล้วนะครับ ใช้งานได้ สำหรับท่านไหนที่มีอาการเสียอย่างอื่นนะครับ ท่านสามารถพิมพ์สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ